โอเคครับก็ขอกราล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 าสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Motion Toy นะครับตอนนี้เราอยู่ในงาน Ultraman The Hero Premiere นะครับผมที่จัดขึ้นที่ศูนย์การค้านะครับซีคอนสแควร์ศรีนครินทร์นั่นเองนะครับวันนี้ผมก็ได้มีโอกาสมาเดินร่วมงานนะฮะวันนี้เราอยู่กันในงานนะครับผมนี่ถ้าเห็นด้านหลังนะเป็นรูป Ultraman Arc นะครับเดี๋ยวเราจะพาชมบรรยากาศในงานนะครับว่าในงานเนี่ยจะมีบรรยากาศเป็นยังไงนะครับหรือมีกิจกรรมอะไรให้เราได้ร่วมสนุกกันบ้างนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับผมไปโอเคนะครับเมื่อเราเดินเข้าห้างมานะครับเราก็จะเห็นนี่นะครับเป็นป้ายนะครับผมชื่องานนะครับ Ultraman The Hero Premiere 2024 in Thailand นะครับผม ก็จะมี artwork นะครับอยู่ตรงด้านหน้างานเลยนะแล้วก็งานนะครับจะจัดขึ้นในวันที่ 3 ถึงวันที่ 14 กรกฎาคมนี้นะครับผมที่ซีคอนสแควร์ศรีนครินทร์นั่นเองนะครับ สิ่งแรกที่เราจะเจอก็คือเป็นจุดลงทะเบียนนั่นเองนะครับผมก็สำหรับน้องๆหนูๆนะครับมาลงทะเบียนตรงนี้แล้วก็จะได้ ร่วมกิจกรรมนะครับเล่นเกมต่างๆแล้วก็มีของที่ระลึกแจกมากมายนะครับผม นะครับแล้วก็พอเดินเข้ามาปุ๊บนี่ก็จะเจอคล้ายๆกับเป็น stand นะครับผมจุดถ่ายรูปนะครับอุลตร้าแมนอาร์คนะครับผมอุลตร้าแมนคนใหม่ล่าสุดของปีนี้เลยนะฮะก็เป็นจุดถ่ายรูปก็สามารถมาถ่ายรูปกันได้นะครับ ในส่วนนี้ก็เหมือนกันนะครับผมเป็น artwork ของอุลตร้าแมนอาร์คเช่นเดียวกันนะครับ นี่นะครับแล้วก็ มีจัดแสดงสินค้านะครับผมอุปกรณ์แปลงร่างของอุลตร้าแมนอาร์คนะครับ อาร์คกอไรเซอร์ ก็น่าจะเป็นชิ้นแรกนะครับผมในไทยหรือเปล่าวะ <laughs> ไม่แน่ใจโปรโมทแบบนี้อีกแล้วนะฮะ หุ่นอุลตร้าแมนคนแรกที่เราจะเจอก็คืออุลตร้าแมนทริกเกอร์นั่นเองนะครับทริกเกอร์ Multi-Type นั่นเองนะฮะ นี่มีไฟด้วยนะครับผมที่ตากับคัลเลอร์ไทเมอร์ก็มีไฟด้วยสวยงามนะฮะ นี่นะครับ artwork ของอุลตร้าแมนอาร์ค พอเดินมาตรงนี้นะครับก็จะเจอนอนคาเนกอนนะครับผมเป็นไคจูนะครับจากอุลตร้าคิว นะครับ คาเนกอนนะฮะ นะครับภายในงานนะครับก็จะมีนะครับเป็นคล้ายๆเป็นหุ่นของอุลตร้าแมนนะครับประดับไว้อยู่ตามจุดต่างๆนะครับนี่อันนี้เป็นผลงานกิจกรรมวาดภาพอุลตร้าแมนในอุดมคตินะครับนี่ก็จะมี ผลงานของผู้เข้าร่วมกิจกรรมมากมายนะฮะโอ้โหสวยงามเลยนะเนี่ย โอ้บางอันสวยงามแปลกตามากนะฮะ น่าจะเป็นกิจกรรมที่ทางเพจ เด็กนะครับได้เปิดให้ร่วมกิจกรรมกันเมื่อเร็วๆนี้นะฮะโอ้โหแต่ละคนนี่ฝีมือแบบจัดจ้านมากเลยนะครับสวยงามจริงๆนะฮะ นี่ แล้วก็ภายในงานนะครับก็จะมีหุ่นอุลตร้าแมนนะครับประดับอยู่ตามจุดต่างๆนะครับ แล้วก็มีร้านอาหารนะครับ เปิดให้พวกเราได้มาจับจ่ายใช้สอยกันมากมายนะฮะทุกคนจะเห็นว่าตรงพื้นเนี่ยมีเขาเรียกว่าเป็นแบบจัดเป็นธีมถนนด้วยนะเป็นถนนมีต้นไม้ประดับประดานะครับ เปรียบเสมือนเมืองเมืองหนึ่งนะครับ ซึ่งเขาจำลองนะครับมาจากเมืองซูคางาวะนะครับผมเป็นเมืองบ้านเกิดของอาจารย์เอจิซึบุรายะนะครับผู้ให้กำเนิดหรือผู้ก่อตั้งบริษัทซึบุรายะหรือผู้ให้กำเนิดอุลตร้าแมนนั่นเองนะครับ เพราะและในเมืองเนี่ยก็จะมีบรรยากาศคล้ายๆอย่างนี้เลยนะ มีอุลตร้าแมนประดับประดาอยู่ตามจุดต่างๆนะครับ อย่างตรงนั้นก็เป็นอุลตร้าแมนออฟสเปเซียมเซเพเรียนนะครับ พอตรงนี้นะฮะก็เป็นอุลตร้าแมนเมบิอุสนั่นเอง แล้วก็จุดนี้นะครับเป็นจุดถ่ายภาพนะครับนี่ นะครับอาจจะต้องซูมออกมาหน่อยเป็นจุดถ่ายภาพของอุลตร้าแมนไลซิ่งนะครับหรืออุลตร้าแมนพังงาดนะครับที่เพิ่งฉายไปทาง Netflix นะครับผมใครที่ได้ดูแล้วเนี่ยก็จะรู้เลยว่าสนุกมากๆนะครับผม สำหรับน้องๆหนูๆนะครับ คุณพ่อคุณแม่ก็มาถ่ายภาพตรงนี้กันได้นะครับ เดินมาอีกนิดนึงนะครับ ตรงนี้ฝั่งนี้ฝั่งซ้ายมือก็จะเป็นโซนร้านอาหารจะเป็นส่วนใหญ่นะครับ เดินมาอีกนิดนึงเราก็จะเจอกับหุ่นอุลตร้าแมนไลซิ่งนั่นเองนะครับนี่ ตัวจริงเลยนะฮะ เหมือนอยู่นะ มีไฟด้วยนะครับผมไฟสวยมากๆนะฮะแล้วก็ทางจุดนี้นะครับก็จะเป็นร้านขายไอศครีมนะครับผมไอศครีมรสชาติพิเศษนะครับผมเป็นไอศครีมรสชาติอุลตร้าเอเนจีนะครับซึ่งในรอบของวันพฤหัสรอบบ่ายโมงนะครับใครที่ซื้อไอศครีมรสชาติอุลตร้าเอเนจีเนี่ยราคา 89 บาท จะได้รับสิทธิ์ถ่ายภาพกับอุลตร้าแมนด้วยนั่นเองนะครับผมใครที่อยากจะลองชิมนะครับ ก็มาตรงจุดนี้ได้นะครับผมไอศครีม เป็นไอศครีมอุลตร้าแมนนี่ลักษณะไอศครีมก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ เดินมาอีกหน่อยนึง เราก็จะเจอกับไคจูนะครับผมโกโมรานั่นเองนะฮะ โกโมรานะฮะแม่เห็นยืนนิ่งๆไม่ได้อะไรลองใส่เสียงดูนะครับลองหน่อยนะที่โกโมรา เยี่ยมมากเลยนะครับมีเสียง sound ด้วยนะครับไม่อันนี้ไม่ใช่นะผมใส่ไปเองนะฮะ แล้วก็โซนนี้นะครับเป็นจุดถ่ายภาพอีกเช่นเดียวกันนะครับ ก็จะเป็นถ่ายภาพกับอุลตร้าแมนนะครับผมแมนหนึ่งนั่นแหละนะฮะแล้วก็จะมีการจัดตรีมเป็นเมืองเล็กๆนะครับผมให้มาถ่ายภาพกันได้นะฮะ นี่นะครับผมสวยงาม แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นห้างร้านต่างๆ เหมือนเดิมนะครับ ก็จะมีหุ่นอุลตร้าแมนกิงกะนะครับ ultramanzero นะครับผมนะพี่ศูนย์ของเรานะฮะ แล้วก็จุดนี้นะครับ เรียกได้ว่าเป็นจุดเป็นโซนของ ultramanzero นะครับผม Anniversary 15 ปีนะฮะปีนี้เป็นปีที่ครบรอบของ ultramanzero ครบรอบ 15 ปีแล้วนะครับ ก็จะมี Stand จะเรียก stand ดีไหมเป็นหุ่นอุลตร้าแมนซีโร่นะครับครึ่งตัวนะให้ได้มาถ่ายรูปกันนะครับผม นี่ตัวใหญ่เลยนะครับ แล้วก็ทางด้านนี้นะครับก็จะเป็นคล้ายๆกับนิทรรศการนะครับผมข้อมูลต่างๆของอุลตร้าแมนซีโร่นะครับตั้งแต่ปีแรกนะครับที่ได้ออกฉายเลยนะฮะนี่ปี 2009 นะฮะ แล้วก็ไล่มาไล่มาเป็นไทม์ไลน์นะฮะไล่มาเรื่อยๆเลยนะฮะจนปัจจุบันนะครับปี 2023 นั่นเองนะครับที่มีบทบาทนะฮะ สำหรับใครนะครับที่อยากจะรู้นะครับประวัติของอุลตร้าแมนซีโร่เนี่ยก็มาที่บูธนี้ได้เลยนะครับ จะได้รู้เลยว่าปีไหนเขาไปทำอะไรบ้างนะครับผมไปซีรีส์ใครบ้างนะ เขาบอกหมดเลยนะฮะ แล้วก็โซนนี้นะครับก็จะเป็นโซนขายของนะครับจากร้านยูเมยะนะครับก็จะมีสินค้าต่างๆ ให้เราได้จับจ่ายใช้สอยนะครับผมมากมายเลยนะฮะ แล้วก็มี DX นะครับอุลตร้าแมน อาร์คด้วยนะครับผมอุลตร้าแมนอาร์คกอไลเซอร์เป็นอาร์คกอไลเซอร์นะครับ นี่สินค้าใหม่เลยนะครับ มีชุดใหญ่ด้วยนะ พร้อมอาร์คไอซอสด้วยพร้อมดาบเลย นี่ก็จะเป็น DX ต่างๆนะฮะ แล้วก็เดินมาอีกหน่อยนึงเราก็จะเจอกับเอเลคิงนะครับเป็นไคจู iconic อีกตัวหนึ่งเลยนะครับผมนี่เป็นหุ่นสวยงามนะฮะ แล้วก็โซนนี้นะครับสำหรับสายเกมเมอร์นะครับ เป็นโซนให้ได้ลอง test เล่นเกมนะครับ เกม Giga Blast นะครับใน DLC Ultraman นะครับผมให้เราได้เล่นด้วยนะฮะใครที่ผ่านไปผ่านมาก็แวะมาเล่นกันมาวัดฝีมือกันได้นะครับ แล้วก็โซนนี้เป็นโซนของ ประวัติอุลตร้าแมนนะครับผมเป็นอุลตร้าแมนเป็นอุลตร้าแมนรุ่นแรกเลยนะครับ เป็นข้อมูลต้นกำเนิดของอุลตร้าแมนนั่นเองนะครับ เนื้อเรื่องคร่าวๆนะฮะ ก็จะไล่มานะครับผมมีอุลตร้าแมนนะครับ แล้วก็เป็นยุคของอุลตร้าแมนนั่นเองนะครับผมเป็น generation ที่1นะครับจะเป็นโชวะ gen 2ก็จะเป็นเฮเซ gen 3ก็จะเป็น New Generation นะครับแล้วก็จะมีซีรีส์ผลงานพิเศษต่างๆนะครับ อย่างอุลตร้าแมน comic นะครับผมหรืออุลตร้าแมน อุลตร้าแมนพังงาชินอุลตร้าแมนก็จะมีตรงนี้เหมือนกันนะครับ แล้วก็โซนนี้นะครับจะเป็นโซนของทางอนิเมตนะครับผมมีสมุดภาพนะครับ สมุดภาพสติกเกอร์อุลตร้าแมนนะครับ แล้วก็จะมีการ์ด นี่เป็นการ์ดสวยๆนะครับ งานลิขสิทธิ์เลยนะ
ร้านอาหารนะครับเยอะแยะมากมายเลย
นี่นะครับ
ร้าน ญี่ปุ่นของเรานะครับผม
ใช่ค่ะก็เป็นอาหาร
สวยงามนะครับ
ญี่ปุ่นนะคะก็ถ้าเกิด
พอเราอยู่ตรงนี้แล้วก็เงยหน้าขึ้นมาหน่อยนะครับเราก็จะเจอกับ นี่เลยหุ่นอุลตร้าแมนอาร์คขนาดโอ้น่าจะ4 เมตรนะฮะ
หมึกทอด
โอ้โหมี 4 เมตรแน่นอนนะฮะ ตัวใหญ่เชียวนะครับ แล้วก็วางบน
ที่น้ำจิ้ม
คล้ายๆกับเป็น Arc Cube นะครับผม รูปทรง Arc Cube นะครับ
เลยนะครับผม
เป็นหุ่นอุลตร้าแมนอาร์คตัวเบ้อเร่อเลยนะครับ
ใช่ค่ะแล้วก็เขามีเป็นตัวปลาไข่เนาะที่เป็นเด็ดๆของเขาเลยนะคะ
นี่นะครับ
มีทั้ง
แล้วก็โซนนี้นะครับสำหรับ
โดนัทกุ้งด้วยนะคะก็
น้องๆหนูๆท่านใดที่ชอบระบายสีนะครับก็มาลงทะเบียนตรงนี้แล้วก็
ทานนะคะก็มาได้เลยจะอยู่ตรงบริเวณทางดงกินะคะเดี๋ยวเราจะ
นำสมุดระบายสีไประบายสีได้เลยนะครับ
โฟกัส
แล้วก็มีการซื้อเสื้อ
ฝั่งทาง
DIY ด้วยนะครับ
จะ ไล่ไปเรื่อยๆเลยนะคะ
เป็นเสื้อ DIY ก็สามารถระบายสีลงบนเสื้อได้เหมือนกันนะ
ถัดมา อีกร้านหนึ่งนะคะ ก็เป็นร้านขนมปังนะคะ
แล้วก็โซนนี้จะเป็นโซน
โชกุปังสไตล์ญี่ปุ่นนะคะจากร้านดังเลยนะ
ข้อมูลนะครับของอุลตร้าแมนไลซิ่งนะครับหรืออุลตร้าแมนพังงาดนั่นเองนะครับของซีรีส์เป็นภาพยนตร์จาก Netflix นะครับที่เพิ่งได้ฉายไปนั่นเองนะครับผมก็จะมีข้อมูลต่างๆนะครับเป็นข้อมูลตัวละคร มีอุลตร้าแมนนะครับมีน้องเอมี่นะครับแล้วก็มีแม่น้องด้วยนะฮะ แล้วก็โซนนี้จะเป็นโซน main stage นะครับผมก็จะเป็นกิจกรรมต่างๆ จะมารวมอยู่ตรงนี้นะครับเป็นกิจกรรมถ่ายรูปหรือตารางกิจกรรมนะครับใครอยากถ่ายรูปกับอุลตร้าแมนช่วงเวลาไหนเขาก็จะมีบอกไว้นั่นเองนะครับโอเคและนี่คือบรรยากาศคร่าวๆนะครับเดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมกันต่อเลยนะครับ ว่าจะมีอะไรบ้างนะครับ
ก็ลงมาได้เลยนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มาทำอะไรครับเนี่ย
มายืนอ่านข้อความคนอื่นเขาเล่นครับ
อ๋อข้อความคุณเขียนหรือยัง
เขียนแล้วครับผม
อันนี้มันเป็นบอร์ดที่เอาไว้เขียนข้อความถึงอุลตร้าแมนซีโร่เนื่องจากครบรอบ
ใช่ 15 ปีของเขา
15 ปี
ครับ
ไหนของคุณเขียนหรือยัง
เมื่อกี้ผมก็หาของผมเองหาไม่เจออยู่ไหนวะ เฮ้ย
อะไรครับเจออะไรครับ ใคร
เฮ้ย
เป็นคนทำอย่างนี้
เฮ้ยอันนี้ไม่ใช่ผมนะ
เฮ้ย
ไม่ใช่ผมนะ
ชิบหายแล้วใครอะ
แหมทำเหมือนไม่รู้
ฝีมือใคร
รู้แล้ว
ฝีมือใคร
ไปเดาเองไปมือใคร
โอ้โหลายเส้นเขาดีนะเหมือนเลยนะเนี่ย
ไม่ใช่ผมนะ ลายเส้นดีเหมือน
โอ้โห
แหม
สวัสดีพี่กันอุลตราโซด้วยนะครับมาร่วมงานบังเอิญวันนี้มาเจอกัน
ครับผม เหรอ
บังเอิญมากเลย
เมื่อกี้ยังกินสเต็กด้วยกันอยู่เลย
อ๋อกินสเต็ก อันนี้เป็นกิจกรรม โอเคครับตอนนี้ผมอยู่ที่บูธ ไอศครีมนะ
ไอศติมไอศติม
ไอศครีมครีม
ไอศติมครีม จะเรียกอะไรกันเนี่ย
<laughs> กับพี่การอุลตราโซนะครับผมถามว่าวันนี้ทำไมเราถึงอยู่ที่นี่เพราะว่ามันมีโปรโมชั่นพิเศษเขาบอกว่าถ้าสามารถซื้อไอติมที่เป็นไอติมรสชาติอุลตร้าเอเนจี
ครับผม ครับผม ใช่ไอติมสีชมพูชมพูอ่ะ
ที่แบบเขาจัดเฉพาะงานนี้โดยเฉพาะนะฮะจะได้สิทธิ์กี่สิทธิ์แรกไม่รู้น่าจะเป็น5สิทธิ์เนาะ
ครับ อ่า
ประมาณ5สิทธิ์หรือ10สิทธิ์แรกนะครับจะได้บัตรจะได้สิทธิ์ในการถ่ายภาพกับอุลตร้าแมนด้วย
ใช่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 
ซึ่งรอบนี้เป็นรอบบ่าย 3:30 น
ครับ
แน่นอนว่าคนที่เราจะถ่ายด้วยก็คืออุลตร้าแมนทีก้านั่นเองนี่ถ้าเรามาซื้อไอศกรีมถ้าเราได้สิทธิ์เราจะได้บัตรแบบนี้มา
ทีก้า ใช่ใช่ก็เดี๋ยวเราจะ
เป็นบัตรแบบนี้
รีวิวไอติมด้วย
เดี๋ยวรอสักครู่เขากำลังทำไอศกรีมให้เราอยู่
ครับผม
ได้แล้วไอศกรีมเป็นแบบนี้
อืม อ่า
ลักษณะเป็นไอศกรีมสตรอเบอรี่นะครับผมเป็นสีแดงนะ
ครับผม
แล้วก็มีเขาเรียกว่าเป็นเวเฟอร์นะครับเป็นเวเฟอร์ที่เป็นรูปอุลตร้าแมนอาร์คแปะอยู่ด้วยนะครับซึ่งไอเวเฟอร์อันนี้กินได้นะ กินได้ด้วยนะครับ
กระดาษกินกระดาษได้
มันไม่ใช่กระดาษมันเป็นเวเฟอร์
เออแต่สัมผัสมันเหมือนกระดาษแต่อร่อย
อร่อยอร่อยอร่อยนะครับผมลองดูนะครับพอได้ไอติมแบบนี้เราก็จะได้บัตรคิวพอได้บัตรคิวปุ๊บเราก็มีสิทธิ์ขึ้นไปถ่ายรูปได้เลยตามเวลาที่เขาเรียกฮะ
ขอบคุณที่เลี้ยงนะครับ
โอเคครับผมไปแล้วอ้าว มันเอาไปแล้วครับผม เฮ้ยกลับมาไอ้กัน ตอนนี้พี่กันได้ไอศครีมแล้วนะครับผมเดี๋ยวเรามารีวิวรสชาติดีกว่าเป็นยังไงบ้าง
ครับผมเริ่มจากไฮไลท์มันก่อนนะฮะ
ไฮไลท์ก็คือ ที่บอกว่าเป็นแผ่นเวเฟอร์นะทานได้นะฮะ
กระดาษ
คือกระดาษ
ไม่ใช่ไม่ใช่ กินยังไงวะเนี่ย
ปกติแล้วนะ จริง เป็นไงรสชาติ
เฮ้ยมันเป็นสตรอเบอรี่แบบเปรี้ยวๆหวานเลยเปล่าวะ
นิดนึงนิดนึง
สตรอเบอรี่แบบเปรี้ยวๆมีอะไรผงๆอะไรด้วย
เขาเรียกว่าเป็นสตรอเบอรี่อบแห้งที่เขาเอามาแบบเอามาขูดอะเพื่อให้มันเป็นผงๆอย่างเงี้ย
เฮ้ยอร่อยอร่อยอร่อยใครชอบสายสตรอเบอรี่แบบเปรี้ยวๆหวานๆชอบดีอร่อย
ที่อยู่บนโคนเนี่ยกินได้หมดเลย
ใช่ อันนี้กินไม่ได้นะ
ไอ้นี่ด้วยก็กินได้ใช่ไหม
ไม่ได้ บ้าหรือไง
อ๋อ
อร่อยอร่อย อันเนี้ยสตรอเบอรี่อบกรอบมันจะกรอบ
เป็นสตรอเบอรี่อบกรอบอบแห้ง
ๆอย่าว่ากันนั้นเลย
นี่โอ้โหซัดไปหนึ่งดอกเนี่ยอร่อยมาก นะฮะซึ่งเขาตั้งชื่อรสชาติว่าเป็น Ultra Energy
ครับผมกินแล้วจะแปลงร่างได้
ถูกต้องเลยพลังงานแปลงร่างนะฮะ โอเค นะกินซะแค่อร่อยนะครับขอบคุณที่กัน
เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูกัน
สวัสดีครับคุณภูมิครับ
สวัสดีครับ
วันนี้มาทำอะไรครับเนี่ย
วันนี้มาซื้อเสื้อครับ
ซื้อเสื้อได้เสื้ออะไรครับ
เป็นเสื้อ X กับ Arc มาครับ ตอนแรกว่าจะไม่ซื้อ ตอนแรกก็จะซื้อไอติมแล้วก็ถ่ายรูป แต่ว่าไม่ไหว
ถ่ายรูปไหมครับ
ถ่ายครับ
เราได้สิทธิ์แล้วใช่ไหม
ได้แล้ว
นี่คือน้องภูมินะภูมิทอยรีวิว
ครับผม ครับ
นะครับเอาไปบอกเพื่อนๆบอกความเท่ของเขาว่าตอนนี้เนี่ยอุลตร้าแมน
สวัสดีครับ
ของเราเท่
สวัสดีครับ
มาทำอะไรครับวันนี้
มายืนแกะสิวอยู่เลย
นี่พี่โตมอนนะแต่พลอยมอนนะ
มีคนถ่ายอยู่ข้างหลัง
ใช่แล้วนะครับ วันนี้เราได้
อะไรเล่า
นี่กองชนกอง
มาให้ทุกคนได้สัมผัส
แต่วันนี้มาร่วมงานกับแมนนะแต่เสื้อคุณนี่ยังไงครับเสื้อคุณ
ก็จะมีเหล่านักรบแห่งแสงของเรา
วาตารุ
แห่งแสงอุลตร้าแมน
วาตารุ
ยืนอยู่เต็มแล้วก็
นี่ทางนี้มีพี่เจษครับรีวิวพลอยสวัสดีครับ
เดี๋ยวมีคนแฟนคลับ
ให้พี่เจษ
อันนี้เรารอ meet and greet กับอุลตร้าแมนทีก้านะครับผมก็เดี๋ยวเรา ไว้พบกัน
ขออีกที ทุกคนครับ ขอเสียงปรบมือต้อนรับอุลตร้าแมนทีก้า ว้าว เท่มากๆเลย เอาละครับคิวแรก เชิญแม่นะครับหลังจากนี้อุลตร้าแมนทีก้าของเราจะเดินทางกลับประเทศญี่ปุ่นแต่ว่าเพื่อที่อยากจะรับพลังจากพวกเราทุกคนครับอุลตร้าแมนทีก้าจะลงไป high touch กับพวกเรานั่นเอง เรามาส่งอุลตร้าแมนทีก้าของเรานะครับครั้งนี้กับวันสุดท้ายในประเทศไทยของอุลตร้าแมนทีก้าขอความร่วมมือไม่เกินเส้นขาวออกมานะอยากถ่ายภาพได้ จึงอยากได้พลังจากพวกเรา แฟนๆนักรบแห่งแสงและฮีโร่ของอุลตร้าแมนของเราชาวไทยทุกคนครับ ร่วมส่งพลังให้กับอุลตร้าแมนทีก้าของเราได้ไปทำภารกิจกันต่อนั่นเองให้อุลตร้าแมนทีก้าของเราครับได้กลับไปทำภารกิจกันต่อในที่ประเทศญี่ปุ่นครับ พวกเราทุกคนยกมือขึ้นมา แล้วส่งไปข้างหน้าแล้วพูดพร้อมกันว่า bye bye ครับ สู้ๆนะอุลตร้าแมนทีก้า เราเจอกันครับ1 2 3ขอดังๆอีกที อุลตร้าแมน และนี่คืออุลตร้าแมน อุลตร้าแมนวันของเรานั่นเอง เอาล่ะงั้นคนแรกคิวแรกเชิญเลยครับ โอ้โหถือว่าท่าเท่ๆ3ภาพใครจะถ่ายเป็นภาพเป็นวิดีโอเชิญได้เลยนะครับหามุมที่ตัวเองชื่นชอบมุมสวยๆเตรียมกล้องไว้ได้นะครับ
เดี๋ยวอยู่ตรงนี้ไว้นะเดี๋ยวแม่หนิงจะลงมา
เอาล่ะ อุลตร้าแมน three pose for everyone
อยู่ตรงนี้ไว้อยู่ตรงนี้ไว้
โอเค พวกเรา
ใช่
อุลตร้าแมนพร้อมแล้วพวกเราพร้อมไหมครับถ้าพร้อมแล้วเตรียมกล้องเอาไว้และ let's go pose one 3 2 1 and pose 2 3 2 1 and pose 3 3 2 1 โอ้โหสุดยอดมากๆเลยแต่อย่างที่บอกแล้วนะครับว่าครั้งนี้นะครับวันนี้
ชุดใหม่
คือวันสุดท้ายนะครับอุลตร้าแมน
ใช่
Today is last day in Thailand พร้อมกับ มอบพลังให้กับอุลตร้าแมนของเราพร้อมๆกันพวกเราทุกคนชูมือขึ้นครับ ส่งไปด้านหน้าแล้วพูดว่า bye bye
แนะนำให้ทุกคนได้รู้จักกัน ชื่อของเขาก็คืออุลตร้าแมนอาร์คนั่นเอง ใครอยากรู้จักอุลตร้าแมนอาร์คบ้างขอดูมือหน่อยเฮ้ย ของจริงหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ยไปแล้วล่ะ
อุลตร้าแมนเป็นตัวตนที่น่าสนุกจริงๆ เป็นตัวตนที่ได้รับความนิยมที่สุดในจักรวาล
นี่แกเป็นใครเนี่ย
ฉันไม่จำเป็นต้องประกาศตัวหรอกนะ แต่ยังไงซะคิดซะว่าฉันเป็นผู้ที่สนใจ และเป็นผู้ที่มีทั้งความรักและความชิงชังในอุลตร้าแมนแล้วกัน
อย่ามาเที่ยวพล่ามอะไรไม่รู้เรื่อง มาสู้กัน
ระวังตัวนะซีโร่ ผลึกซีโร่ลงไปในการ์ดอย่างนั้นเลยเหรอ แย่แล้วล่ะค่ะทุกคน ใครก็ได้ช่วยที ฮะ อะไรกันน่ะ ว้าว
แกเป็นใครกัน
ฮะ นี่ก็คือ อุลตร้าแมนอาร์คนั่นสินะคะทุกคน จัดการกันเลยค่ะอุลตร้าแมนอาร์ค
เมื่อครู่แกบอกฉันว่าฉันทำตัวความพลาดเป็นรุ่นพี่อย่างนั้นสินะเฮ้ยอุลตร้าแมนอาร์คฉันขอลองฝากฝังความปรารถนาของฉันไว้กับนายแล้วกัน
ฮะ ระวังตัวนะอุลตร้าแมนอาร์ค
ดีๆนะดูเลยนะอาร์ค
ว้าว สองสามอุลตร้า สุดยอด ว้าว ว้าว ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับพวกเขาอีกหนึ่งรอบค่ะ ก่อนอื่นต้องขอยกมือขึ้นมา สองมือเลยระวังเพื่อนข้างๆด้วยนะแล้วพูดพร้อมทีละพอดังๆเลยค่ะว่า bye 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 อุลตร้าแมนซีโร่ bye bye อุลตร้าแมนอาร์ค ขอบคุณมากเลยนะ
โอเคนะครับ และนี่ก็คือบรรยากาศโดยรวมของงาน Ultraman The Hero Premiere 2024 ไทย in Thailand นั่นเองนะครับผมก็ลักษณะโดยรวมเนี่ยก็จะมีทั้ง ของกินของขายนะครับ แล้วก็มีการ Meet and Greet กับอุลตร้าแมนตัวเป็นๆเลย แล้วก็มี stage show นะครับผม โดยภาพที่เราเก็บมาเนี่ยอาจจะข้ามไปข้ามมาข้ามวันกันสักนิดหนึ่งนะ เพราะว่าผมเก็บภาพทั้งหมดเนี่ยเก็บภาพทั้งหมด 3 วันด้วยกันแล้วเอามาตัดต่อรวมกันนั่นเอง ซึ่งแต่ละวันเนี่ยมันจะมี กำหนดการที่ไม่เหมือนกันนะครับ บางวันก็มีแค่ Meet and Greet นะครับ บางวันก็มี stage show หรือบางวันก็มี Meet and Greet น้องเอมิอะไรอย่างเงี้ยอุลตร้าแมนแต่ละคนก็จะมาในช่วงเวลาต่างกันนะครับ เราก็มาทุกช่วงเวลาเลยนะครับ เก็บภาพให้ทุกคนได้รับชมกันนั่นเองนะครับผมเก็บภาพต่างๆให้ทุกคนได้รับชมกันเนาะทุกคนจะได้ดูกันแบบครบๆนั่นเองนะครับ โอเค อาจจะข้ามไปข้ามมาหน่อยนะครับผมใครที่ดูมาถึงตรงนี้ก็ขอขอบคุณมากๆนะครับ ก่อนจากกันไปวันนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ แล้วก็กดเครื่องหมายกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับติดตาม Motion Toy ไว้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
ขนมปังมินิเซตนะครับเซตนึงเนี่ย55 บาทเท่านั้นเอง